คนวันนี้เราจะมา เล่นเกม Roblox กัน เราโหลดก่อนนะครับทุกคน มันจะเล่นแบบอะไรดีทุกคน งั้นผมขอเล่นเป็น เกมนี้แล้วกันครับ พอดีเน็ตจะกากหน่อยนะ พอดีเน็ตจะกากนะครับทุกคน ถ้าเน็ตกากก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอ ตอนโหลดเสร็จเลย เดี๋ยวจะไปรอตอนโหลดเสร็จเลยบาย เอาละครับ ตอนนี้เราก็โหลดเสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะ ลองดูกันนะทุกคนว่าเราจะได้เป็นฆาตกรหรือ นายอำเภอนะทุกคน ไปลองดูกันเลยวิ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นอะไรนะเอ้ยน่าจะเป็น sheriff ทุกคน หรือว่านายอำเภอนะครับทุกคน วันนี้เราจะฆ่าคนได้ไหมนะครับทุกคน อันนี้คือเป้าหมายก็คือ ฆ่าฆาตกรให้ได้นะครับ หาฆาตกรให้ได้นะครับ มีคนไทยไหมเนี่ย คนนี้มันเดินช้าแปลกๆอาจจะเป็นก็ได้นะ เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ตอนนี้เอ้ยคนนี้เขาแปลกๆนะทุกคน เขาอาจจะเป็นก็ได้นะทุกคนคนนี้ เราไม่รู้นะทุกคนว่าใครจะเป็นนะทุกคน เอ้ยอย่ามายุ่ง ยิงนะยิงนะนี่ปะเนี่ยนี่ปะเนี่ย นี่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นถืออะไรอ่ะ เอาค้างอีก เน็ตกาก ทำไมโหลดได้เป็นงี้งั้น ตอนนี้เหมือนยังไม่เจอฆาตกรนะครับทุกคน เหมือนตอนนี้เหมือนแบบฆาตกรยังไม่ฆ่าใครสักครับใครนะครับทุกคน หรือไม่ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเองนะครับอาจจะเป็นเพราะที่ผมอัดคลิปด้วยมั้ง ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมอัดคลิปแบบนี้ครั้งแรกนะทุกคน ผมไม่ไว้ใจเลย อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยยังไม่โดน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  ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรฆาตกรเดินช้า ฆาตกรเดินช้าฆาตกร เอ้า ทำไมยิงไม่โดน เฮ้ยมีใครมาข้างบนหัวมาไหม อุ้ยไม่โดนอีกอ่ะ ฮะ อะไร ตายได้ไง ผมตายได้ไงทุกคน ผมตายได้ไงทุกคน ผมตายได้ไง งงตายได้ไง งง ผมตายได้ไงเนี่ยงง อยู่ดีๆก็ตายเฉยเลยทุกคน งงมาก ผมอันนี้ก็คือเป็นไอ้นี่ให้ได้นะครับ murderer นะคะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือฆาตกรนั่นแหละ ยังได้เป็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้เป็น sheriff มา ผมเล่นในมือถือนะครับทุกคน ถ้ามีค้างๆแบบแล้วแบบเสียงไม่ค่อยดีก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ถ้ามีค้างๆแหลกๆก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเน็ตกากจริงๆ นี่ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยค้าง แต่นั่งก็ยังได้อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่แบบเข้าได้เลยแล้วกัน ทุกคน ผมจะตัดไปตอนที่มันเข้าได้แต่ทำไมผมเป็นงี้ไม่รู้ เอ้า ชนะ อะ อะไรนะ ชนะเฉย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆก็ไอ้นี่เฉยเลย เดี๋ยวถ้าอัดคลิปนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงบน YouTube ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม แล้วก็ผมขอ ให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สัก100ไลค์ก็ได้ครับทุกคนเพราะผมพยายามมากเลยนะ ผมเพิ่งอัดคลิปแบบเป็นนี้ครั้งแรกนะครับทุกคน ผมไม่เอาลง Shorts นะ เพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครดูอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอาลง Shorts นะครับ โอ้ยเสียงไม่สบาย Innocent อีกแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปนี้ให้ไม่เกิน10นาทีนะครับทุกคน เอ้ยอย่านะ โอ้ดูแล้วค่ะ ถ้ามีใครอยากเล่นกับผมก็ชื่อตามนี้เลยนะครับ นี่ NAIVK01 นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่าในที่ชื่อในเกมว่า S King นะครับทุกคน ตัวละครก็เป็นนี้เลยครับ นี่ มีกระเป๋าด้วยนะครับ หน้าเป็นแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยจ้าเอ้ย เอ้ย โรเจอร์ปะเนี่ยเสื้อโรเจอร์แต่กางเกงไม่ใส่ ตัดไปต่อเลยละกัน มาครับทุกคนตอนนี้จะได้เป็นอะไร Innocent อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวตัดไปตอนเจอฆาตกรเลยละกันนะคะทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้เจอฆาตกรแล้วครับทุกคน หาอยู่ไหน ตอนนี้เจอฆาตกรครับสวยใครเป็นคนยิงอ่ะ ใครเป็นคนยิง นี่เหรอ อ๋อโคตรเก่งเลย โห เก่ง ตัดไปต่อเลยละกัน ตัวนี้8นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ ถ้าไม่เกิน9นาที ทุกคนตอนนี้ได้ innocent อีกแล้ว ตัดไปตอนเจอฆาตกรต่อเลยแล้วกัน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เจอคนที่มีปืนแล้วนะครับไม่ใช่ฆาตกรนะใครตายอ่ะ คนนี้ เขายิงอะไรอ่ะ เอ้า คิวเขียนไงวะ ไม่นะ10 นาทีแล้ว งั้นก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกัน ถ้า งั้นก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะ แล้วก็เราก็ขอ ไปก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าได้เป็น เดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายนะคะ เพราะว่าผมหยุด4 วัน 3 วันนะครับ อ่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บาย